แกนลูกสูบปั๊มดิสเวฟ 110i นะครับตัวนี้หักคาเลยนะครับแล้วก็มือเบรกเนี่ยกดเข้าไปแล้วแข็งนะครับยันไม่ได้เพราะว่าหักคามันคดนะครับเราจะเอาออกมานะครับเรางัดออกมานะครับงัดออกก็หักเลยครับอันนี้นะครับเราก็โยกไปโยกมานะครับตัวนี้หักเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้ ไขควงนะครับดันกิ๊บล็อกออกมานะครับตัวนี้ออกมาเรียบร้อยครับตัวนี้นะครับเป็นลักษณะการหักแบบนี้น่าจะเป็นการล้มมานะครับตัวนี้นะเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับเราจะทำความสะอาดอันนี้เราเปลี่ยนแบบด่วนๆนะครับทำความสะอาดด้านบนนะครับเอาน้ำมันเบรกออกให้หมดนะครับทำความสะอาดแบบนี้เลยครับใช้ชุดซ่อมปั๊มใหม่ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่คลิปล็อกเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ลูกยางเข้าไปเรียบร้อยแล้วตัวนี้เราไม่ได้ถอดออกนะครับแล้วก็ใส่มือเบรกเข้าไปตัวนี้ใส่พอดีเห็นไหมฮะตัวนี้เด้งพอดีนะครับเติมน้ำมันเบรกเข้าไปเสร็จไล่ลมประมาณไม่ถึง1นาทีครับก็เสร็จเรียบร้อยเลยเพราะว่าเราทำแต่ปั๊มบนอย่างเดียวนะครับเสร็จเรียบร้อยก็นะฮะตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับก็ประกอบเข้าไปนะครับตัวนี้นะฮะฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับใครจะทำตามทำได้เลยครับ